ดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีของขึ้นชื่ออยู่หนึ่งอย่างค่ะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มารู้จักไปพร้อมๆกันนั่นก็คือเรื่องของผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่านั่นเองนะคะมีอัตลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะซึ่งลายผ้าซิ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นลวดลายโบราณแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ที่มีมายาวนานกว่าร้อยปีแล้วของพื้นที่อำเภอดอยเต่านั่นก็คือลายเครือกุดศูนย์นั่นเองค่ะสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะแต่ว่าลายพิเศษที่ว่านี้ไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวเท่านั้นค่ะส่วนจะมีลวดลายไหนที่น่าสนใจบนผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าซึ่งถือได้ว่าเป็นของดีของเด่นของดังจนกลายเป็นพญาผ้าซิ่นแห่งล้านนาทางภาคเหนือติดตามทั้งหมดได้ในรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ค่ะ
ผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่า นอกจากจะมีคุณค่าทางความงามสะดุดตาต้องใจเมื่อได้พบเห็น เสริมให้ผู้ได้สวมใส่โดดเด่นเป็นที่จับตามองแล้ว การทอแต่ละผืนก็ทำด้วยเทคนิคภูมิปัญญาช่างชั้นสูง มีความละเอียดประณีต ทั้งยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สะท้อนภาพสังคมอันรุ่งเรืองบนเส้นทางการค้าในอดีต และการผสมผสานระหว่างความหลากหลายทางชาติพันธุ์มีตำนานเล่าขานค่ะว่าผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่า แต่เดิมเรียกว่าซิ่นหนีน้ำท่วม หรือว่าซิ่นน้ำท่วม เนื่องด้วยในอดีตช่างทอผ้าได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนภูมิพล ทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณพื้นที่อยู่อาศัย จนต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐานจากบริเวณเดิม การอพยพหนีน้ำท่วมจึงเป็นที่มาของชื่อผ้าทอตีนจกลายหนีน้ำท่วมนั่นเองค่ะ โดยผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่ายังถูกยกให้เป็นหนึ่งในห้าพญาผ้าซิ่นแห่งล้านนาที่ประกอบด้วยผ้าซิ่นไหมคำเมืองเชียงตุง ผ้าซิ่นตีนจกไหมเงินไหมคำราชสำนักเชียงใหม่ ผ้าวิเศษเมืองน่านหรือผ้าไหลน่าน และซิ่นน้ำปาดฟากท่าอุตรดิตถ์อีกด้วย ปัจจุบันลูกหลานคนดอยเต่าได้ร่วมกันอนุรักษ์สานต่อเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษที่จะร่วมกันสืบสานผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าให้คงอยู่ต่อไปผ่านการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าตีนจกดอยเต่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออยแห่งผ้าฝ้ายดอยเต่าใช่ไหมคะ
สวัสดีจ้า ใช่ค่ะพี่ออยฐาปณีไหวยะ
ค่ะ
กลุ่มเครือข่ายทอผ้าตีนจกลายโบราณดอยเต่าจ้ะ
โหวันนี้มาเจอแล้วค่ะขอถามรายละเอียดเลยและการผ้าฝ้ายสวยๆแบบนี้นี่คือ
ค่ะ
ฝีมือของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในดอยเต่าใช่ไหมคะ
ใช่
เรามีอัตลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรทำไมถึงมีความแตกต่าง เห็นว่ามีชื่อเรียกเฉพาะด้วยค่ะพี่ออย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตีนจกดอยเต่าเป็นคือคืออีกหนึ่งกลุ่มของคนไทยยวนดอยเต่าหรือว่าคนเมืองเนาะ
อืมค่ะ
ดอยเต่าจะมีอยู่สองชาติพันธุ์ก็คือกับพี่น้องกะเหรี่ยงโพรงกับกลุ่มไทยยวน กลุ่มไทยยวนก็คือกลุ่มกลุ่มคนคนเมืองของเชียงใหม่
ค่ะ
ซึ่งมีเอกลักษณ์ผ้าซิ่นลายขวางแล้วก็มีตีนจกนะคะ
อ๋อแบบนี
เหมือนของแม่แจ่มแต่ว่า
้ ค่ะ
ทางดอยเต่าก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของดอยเต่าอีกอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือความแตกต่าง
ใช
ทีนี้เคยได้ยินว่า
่
เอ๊ะ ตีนจกดอยเต่าน้ำท่วม หรือว่าดอยเต่าน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างคะคือถึงมีชื่อเรียกเฉพาะได้ถึงเป็นผ้าซิ่นค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตีนจกน้ำท่วมดอยเต่าเป็นอีกหนึ่งผ้าเอ่อเบญจภาคีผ้าซิ่น
ค่ะ
ก็อยู่หนึ่งในห้าของผ้าซิ่นนะคะ
แสดงว่าเป็นนางพญาซิ่นล้านนา
นางพญาผ้าซิ่นใช่ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
ค่ะ
ดูเหมือนรายละเอียดจะต้องคุยเยอะนะคะ
ต้องคุยเยอะ
ขอหาที่นั่งสักหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญด้านนี้เลย
โอเค กว่าจะเป็นพญาผ้าซิ่นตีนจกแห่งล้านนาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะต้องมีความพิเศษแน่นอนล่ะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมที่ชมรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ได้ชมความงดงามของลายทอผ้า ผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าไปพร้อมๆกันด้วย เพราะครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะของตัวพิธีกรที่ได้มายนโฉมและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมได้สวมใส่ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วย ซึ่งผ้าทอของทางผ้าฝ้ายของดอยเต่าหรือว่าผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่า มันมีอัตลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์อะไรจนถูกยกให้เป็นพญาผ้าซิ่นคะ
ค่ะ คือผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าเนี่ย มันมีเยอะมาก มีห้าร้อยกว่าลาย เป็นอ้ย่างต่ำค่ะแต่ว่าการที่ที่เรามาจะมารวมลายแต่ละลายจะเรียกชื่อน่ะมันลำบากเพราะมันเยอะมาก
โอ แค่ของดอยเต่านี่นะคะ ค่ะ
พี่เลยแยกเป็นสี่กลุ่มลายก็คือ
ค่ะ
หนึ่งกลุ่มลายกุด กลุ่มลายกุดเนี่ยจะใช้อ่าเป็นลายเริ่มต้นของการสอนทอ ก็จะมีพวกกุดกุดลายลาวแอ้
ค่ะ อืม
กุดอ่าหงเครือ
ค่ะ
กุดอ่าจันหลวงจันน้อยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ อื
แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มขันโคม
ม
ซึ่งเป็นกลุ่มลายอ่ามาตรฐานของตีนจกทุกที่
อ๋อ เหมือนเป็นงานศิลปะวัฒนธรรมที่เห็นตาม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ บรรยากาศจริงๆ คือการแขวนโคมอะไรต่างๆ ที่เอามาประยุกต์ใช้ในลายผ้าด้วยหรือเปล่าคะ
อ่ามันเป็นเป็นบางส่วนค่ะที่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 นำมาทอเป็นลวดลาย
อืม ค่ะ
แต่ว่าขันโคมได้ที่นี้มันจะมีคล้ายๆว่าเป็นโครงสร้างของผ้าซิ่นตีนจก
อ๋อ
ซึ่งจะมีอยู่เป็นห้องข้างบน แล้วก็ อ่าโคมสี่เหลี่ยมข้างล่างแล้วก็เป็นขันแล้วก็เป็นสเปา
ค่ะ โอ
เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอ่าโบราณโบราณของทุกที่แล้วก็เป็นมาตรฐานของตีนจก
้ ค่ะ ถ้า ขึ้นทอขึ้นลายมาแบบนี้คือรู้เลยว่าเป็นผ้าทอผ้าซิ่นตีนจกดอยเต่าแน่นอนอ่ะ
รู้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองผ่านไป กลุ่มที่สามค่ะ
ค่ะกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มลายโคมหลวงตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของดอยเต่าซึ่งที่อื่นไม่มี
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นลายที่ยอดฮิตของช่างทอแล้วก็ผู้ที่ที่ชอบใส่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กลุ่มลายสุดท้ายก็คือกลุ่มลายเครือในท้องถิ่นเนี่ยหมดไปละมันจะมีแต่เหลือแต่ผ้าเก่า
ค่ะ
ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ที่เจอในแหล่งบางแห่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่ากลุ่มลายเครือซึ่งจะมีเอกลักษณ์และแพทเทิร์นที่แตกต่างจากที่อื่นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สี่กลุ่มลายเนี่ยกำลังจะอยู่กำลังจะทำการขอจด จี ไอ
การสืบสานรักษาต่อยอด อนุรักษ์ให้ผ้าตีนจกดอยเต่า ให้คงอยู่สืบไป นับเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้งานหัตถกรรมผ้าซิ่นตีนจกทรงคุณค่า คงอยู่ไปตราบนานเท่านาน